จระเข้และตะโขงที่พบในประเทศไทย จระเข้น้ำจืดหรือจระเข้พันธุ์ไทย จระเข้พันธุ์นี้จะเป็นจระเข้ขนาดปานกลาง ค่อนมาทางใหญ่ มีความยาวตั้งแต่ปลายปากถึงปลายหางประมาณ สามถึงสี่ เมตร มีเกล็ดท้ายทอย โดยปกติจะกินปลาและสัตว์อื่นที่เล็กกว่าเป็นอาหาร จะไม่ทำร้ายมนุษย์ หากไม่ถูกรบกวนหรือมีอาหารเพียงพอ ข้อมูลทางชีววิทยาของจระเข้น้ำจืดมีดังนี้ จระเข้ถึงวัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุ สิบถึงสิบสอง ปี วางไข่ครั้งละ ยี่สิบถึงสี่สิบแปด ฟอง ระยะเวลาฟักไข่นาน หกสิบแปดถึงแปดสิบห้า วัน ชอบอยู่กินและหากินเดี่ยว จระเข้น้ำเค็มหรือจระเข้ปากแม่น้ำ จระเข้น้ำเค็มเป็นจระเข้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และเป็นจระเข้หนึ่งในสามที่พบในประเทศไทย โดยทั่วไปเมื่อโตเต็มที่แล้วความยาวไม่เกินสี่เมตร แต่ขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยบันทึกมีความยาวมากถึงเก้าเมตร มีลำตัวยาว มีลักษณะค่อนข้างกลม ท้องแบนราบ ขามีสองคู่ ใช้สำหรับเดินและวิ่ง ขาคู่หน้าไม่ค่อยแข็งแรง มีนิ้วห้านิ้ว ขาคู่หลังมีลักษณะแข็งแรงกว่าและมีเพียงสี่นิ้ว มีพังผืดระหว่างนิ้วตีน บางครั้งจึงเรียกว่าจระเข้ตีนเป็ด จะงอยปากยาวและส่วนปลายค่อนข้างแหลม มีฟันประมาณหกสิบซี่ ลักษณะแตกต่างจากจระเข้น้ำจืดคือไม่มีเกล็ดสี่เกล็ดที่ท้ายทอย ปากยาวกว่าจระเข้น้ำจืดอย่างเห็นได้ชัด มีสันเล็กๆยื่นจากลูกตาไปตามความยาวของส่วนหัวจนถึงตำแหน่งของปุ่มจมูก หรือที่เรียกว่าก้อนขี้หมา ลำตัวออกสีเหลืองอ่อน และมีการเรียงตัวที่ส่วนหางดูคล้ายตาหมากรุก จระเข้น้ำเค็มส่วนใหญ่มีนิสัยดุร้าย ข้อมูลทางชีววิทยาของจระเข้น้ำเค็มมีดังนี้ เพศผู้ถึงวัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุสิบหกปี มีความยาว สามจุดสอง เมตร ส่วนเพศเมียถึงวัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุสิบปีและมีความยาว สองจุดสอง เมตรตามลำดับ วางไข่ฤดูฝนครั้งละ ยี่สิบห้าถึงเก้าสิบ ฟอง ระยะเวลาฟักไข่นาน แปดสิบ วัน มีนิสัยดุร้ายไม่ชอบอยู่เป็นฝูง ตะโขงหรือตะโขงมาลายู ขนาดปานกลางความยาวประมาณ สองจุดแปดถึงสาม เมตร ปากแหลมเรียวยาวมาก แต่ไม่มีก้อนเนื้อตอนปลายจมูกเช่นตะโขงอินเดีย มีแถบสีดำพาดขวางระหว่างลำตัวและหาง ข้อมูลทางชีววิทยาของตะโขงมีดังนี้ ตะโขงเพศเมียถึงวัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุ ห้าถึงหก ปี ความยาว สองจุดห้าถึงสาม เมตร ทำรังโดยพูนดินและวัชพืชขึ้นบนชายฝั่ง วางไข่ครั้งละ ยี่สิบถึงหกสิบ ฟองในฤดูแล้ง ระยะฟักไข่ราว สองเดือนครึ่งถึงสามเดือน เป็นตัวประมาณต้นฤดูฝน